เอาละครับ ก็กลับมาอีกแล้วนะครับ กับช่วง ดี ไอ วาย ของผมนะ วันนี้ผมก็กลับมาพร้อมกับตัวนี้ นี่ ก็คือตัวที่อยู่ในวิดีโอช่วงที่แล้วนั่นแหละ แต่สิ่งที่ต่างกันก็คือ มันคือเวอร์ชั่นที่สมบูรณ์แล้วนะ ทวิง <laughs> ก็ต้องมีบูทโลโก้ พอเป็นพิธี พอเข้ามาปุ๊บเนี่ย หน้าแรกที่เราเห็น ก็จะมี Continue แล้วก็ Game Boy กับ Game Boy Color นะ คือจริงๆอ่ะ ไอตัว อาร์ พี สองสามห้าศูนย์ เนี่ย เอ่อ มันมีศักยภาพเพียงพอที่จะรัน Game Boy Color นะ แต่ว่าในเวอร์ชันที่ผมทำมาเนี่ย เนื่องจากว่า Internal Flash มันมีน้อยเกินไปเนาะ มันก็เลยทำให้สามารถรันได้แค่ตัวที่มีขนาดต่ำกว่า สอง เมก ก็คือ สอง เมกอะได้ แต่ สี่ เมกอะไม่ได้ ซึ่งมีประมาณ สิบ กว่าเกมมั้ง เออ อันนั้นรันไม่ได้นะ ก็เลย อ่ะ ทำมาก่อน แต่ว่าเนื่องด้วยผมใช้ Peanut จี บี นะ ไอตัวนั้นเนี่ย มันมีข้อจำกัดตรงที่ว่าในส่วนฟังก์ชันที่มันเป็นส่วนเอาไว้ฮุกค่าสีมาจาก BIOS ของ Game Boy เนี่ย เออ คล้ายๆกับเขาไม่ได้เชื่อมไว้นะ แล้วขี้เกียจไปนั่งแก้ตรงนั้น ก็คือ emulate นี่ไม่ได้เขียนมานานมากแล้วไม่อยากเขียนด้วยเหนื่อย <laughs> นะ ก็เลยช่างมันไปก่อนนะ อ่ะ อันนี้มาดูกัน นี่ ผมแยกโหลดเป็น Game Boy นะครับ ซึ่งอันเนี้ยจะใส่ได้ประมาณ สองร้อยห้าสิบหก เกมนะ มากกว่านั้นใส่ได้แต่จะไม่แสดงผล แล้วเวลาเราเข้าเล่นเนี่ยก็เหมือนกับทั่วไป ผมทำเป็นเมนู loading ให้ นี่ มีเสียง ชึบชึบ ปรับขึ้นลงได้ ปรับสี นี่ แล้วก็ปิดเสียงได้สำหรับเล่นในที่เงียบ แล้วก็ frame skip ก็มี อันนี้ frame skip นะ อ่ะ ออกก่อน แล้วในเมนูตอนเริ่มเนี่ย จะเห็นว่ามี continue continue นี่คือพอกดปุ๊บก็จะเล่นเกมล่าสุดนะ ทำมาเพราะผมขี้เกียจ <laughs> ขี้เกียจเข้าไปเลือกหา แล้วเดี๋ยวอาจจะทำในส่วนของการจำดูว่ามีเกมไหนบ้างที่เราเล่นล่าสุดเหมือน Favorite หรืออะไรเงี้ย เดี๋ยว เดี๋ยวอาจจะลองทำหน้านั้นดู ใส่สักข้างล่างเงี้ย หรือไม่ใส่ข้างบนไป คราวนี้มาดู Game Boy Color กัน Game Boy Color นี่ตอนแรกจริงๆผมใส่ปนกับ Game Boy ก็เลยถมสีให้เป็นสีแดงจะได้ดูแยกกันได้นะ แต่อันนี้ช่างมันเถอะ มาดูกันว่าเล่นอะไรได้บ้าง เอ๊ะ ของอันนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อ นี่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  Dragon Warrior Monster Dragon Quest Monster นี่จะเห็นชัดเลย เห็น progress bar ข้างล่างไหม นี่ นี่แล้วก็มีสถานะ loading ให้ดูด้วย ติ๊บจิ๊บว่าไปกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ติ๊บติ๊บติ๊บ ชิบชิบชิบมีบอกเปอร์เซ็นต์ มี loading gate ทำให้มัน smooth ลื่นๆ ดูพริ้ว <laughs> ชิบชิบชิบ นี่มาแล้วนะ พวกโปเกมอนก็เล่นได้นะ ชิบชิบนี่ เห็นไหม คือเล่นได้แต่ว่า เอ่อ เม็ดสีเนี่ย ถ้าไม่ได้ใส่ตัว bias นะ สีมันจะไม่ได้อย่างนี้นะ อันนี้คือใส่ bias ปุ๊บ สีมันก็จะออกมาเทาๆ สวยๆอย่างนี้ แต่ไม่มีการแสดง อาร์ จี บี นะ เพียงแต่ว่าทำอย่างนี้ได้ ก็คือเปลี่ยนเลือกเอาสีสบายตา เลือกเฉดสีได้ อันนี้ก็ไปเปลี่ยนเองนะ เสร็จถ้าไม่พอใจ สามารถมาที่นี่แล้วกดฟังก์ชัน จึ๊บ นี่ ตั้งค่าแสงได้ เลือกเม็ดสีได้ อันนี้คือจะเป็นเม็ดสีเริ่มต้น เริ่ม เริ่มต้นที่เราตั้งเลย จะเอาไหนก็กด A นะ ไม่เอาก็กด B ออกมา ซึ่งเสร็จได้ ส่วนตัวนี้ นี่ พอกดปุ๊บก็จะบอกว่าให้เอาไปไว้ที่ slash bias slash เอ่อ อะไร จี บี ซี bias จุด bin ให้ไปโยนไว้ในนั้น อะไรอย่างเงี้ย คือไอตัว ROM ตัวเนี้ย ไอตัวเฟิร์มแวร์ตัวเนี้ยต้องสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา สาม อัน ก็คือ จี บี ซี จี บี แล้วก็ bias เนาะ bias ก็ใส่ จะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะ แต่ถ้าใส่เนี่ย สีที่มันแสดงมาจะนวลกว่า อันนี้มานั่ง test ดูละ เออ สีมันเหมือนเฉดสีมันจะเยอะกว่านิดนึง เพราะว่าตัว bias มันจะ มันจะแสดงไอ้สีที่มันถูกต้องของ ROM ของ Game Boy Color ออกมาให้ เนาะ แล้วค่อยแปลผลออกมา แต่เสียดายที่ Peanut Game Boy นะ เขาไม่ได้ทำในส่วนของฟังก์ชันของ Game Boy ไว้ให้ ไอ้ของ Game Boy Color ไว้ให้ ไอ้ส่วนที่มันคืนค่า palette สีมาก็เลยไม่มี โบเบก็เลยเออช่างมันเถอะ เดี๋ยวค่อยทำที่หลังนะ นี่ อันนี้คือสิ่งที่ทำมาให้ดูนะว่าเออมีประมาณนี้แหละ กด B ก็ออกมาหน้าแรก แต่ต้องโหลดโลโก้ตัวนี้ทุกครั้งนะ ตัวนี้ก็คือตัวเดียวตัวนี้ ซึ่งเปิดแสงหน่อย พินที่ใช้นะ ใช้ตัวนี้ หนึ่งจุดสาม นิ้ว จะไม่มี chip select ไม่รู้ทำไม ไม่มี chip select ก็คือตัวเดียวกันนะ แต่เดี๋ยวตัวนี้ผมทำใส่บอร์ดตัวนี้เสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะทำให้มันติดตั้งง่ายๆนะ ใส่กรอบตัวนี้เลยนี่ แล้วเดี๋ยว เอาตัว อะไรอะ ทรี ดี Print ของตัวนี้ใส่ให้ด้วย ก็จะได้แบบนี้เลย แต่ว่าตอนนี้ตัวนี้เป็น prototype เพราะฉะนั้นบอร์ดที่อยู่ข้างในจะไม่เหมือนกันนะ ไม่เหมือนตัวนี้ ตำแหน่ง layout ที่วางก็ไม่เหมือนกันดูสิ นี่ไม่เหมือนกันนี่ไว้ตรงนี้นะ เพลินลองจับจับดูแล้วผมรู้สึกว่าอยู่ข้างบนหน่อยกดง่าย เพราะอยู่ตรงนี้มันมันมันบังไอ้ตัวลำโพงเกินไป ก็เลยดันตัวนี้ขึ้นมาให้มันอยู่ในตำแหน่งที่เหมาะมือขึ้น นี่ อันนี้แก้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวทำเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยแจกนะ แต่เฟิร์มแวร์ที่แจกไปก่อนใครอยากได้ก็ว่ากัน ส่วนตัวนี้จะเป็น สองศูนย์สี่ศูนย์ นะ สองศูนย์สี่ศูนย์ ตัวนี้สิ่งที่ต่างกันก็เป็น จะมี chip select นะ มี CS แล้วก็ปุ่มตรงนี้จะนุ่มใช้ปุ่มเดียวกับตัวนี้ คือเป็นปุ่มสวิตช์นี่แหละ สวิตช์เมาส์นุ่มดีชอบนะ เวลาปั๊มปุ่มเนี่ย ได้แต่ Direct เนี่ยใส่ตัวยางไว้กัน ก็คือเป็นปุ่มนี่แหละ แต่ผมใส่ยางไว้กันละ ก็จะแบบนุ่ม นุ่มถนัดมือนะ ลองทดสอบพกพาแล้วโอเค ทุกอย่างราบรื่นดี ไม่ไม่มีอะไรทำตกแล้วก็ไม่เป็นไร เข้มแข็งมากนะ โอเค อันนี้ก็เป็นหนึ่งในเครื่องเกมที่ผมทำมา โดยเป็น ความยากรอบนี้ก็คือเป็น ไมโครคอนโทรลเลอร์ ล้วนๆเลย แล้วใช้ภาษา C โค้ดก็ไป fork ของคนอื่นมา ไปเอาโครงสร้างมา แล้วก็ไปดูว่าเขาต่อเข้ากับตัว อี มู ยังไง ที่เหลือนั่งเขียนเองหมดเลย ฮ่าฮ่า <laughs> ด้วยพลังกับภาษา C นะ ก็เป็นภาษาที่ผมถนัดนะ คือก่อนหน้านี้ไปหยิบภาษา Rust มาเว้ย แต่เขียนไม่ได้ <laughs> ลองเขียนดูแล้วแบบเบี้ยโครงสร้างภาษามันคืออะไรกันแน่เนี่ย ก็เลยแบบอ๋อไม่ไหวละ คือตัวนั้นน่ะดูแล้วมี potential optimize ได้ แต่ว่าด้วยความที่เราไม่ใช่แฟนภาษา Rust เนาะไม่ไม่เคยเขียนมาก่อนเลย โดดเข้าไปพวกก็เขียนเลยก็แบบเออไม่รอดอะ <laughs> เรามาเห็นในตัวของ อะไรอะที่มันใช้จออะไร ของ You Make Make Tech มั้งเออ You Make Tech ชื่ออะไรวะ วันนั้นไปค้นๆดูแล้วก็เจออันนึง อืม ตัวนี้มั้ง You Make Tech เออ คือดีตัวนี้ดีมาก ผมชอบ แต่ว่าปัญหาก็คือจอที่มันใช้อะเสือกเป็น ไอ แอล ไอ เก้าสองสองห้า ซึ่งใหญ่มาก เคยโชว์ในคลิปที่แล้วไปแล้ว ก็ไม่ชอบ เราอยากได้จอเล็กๆ อยากได้ เอส ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า นะ ผมเป็นแฟนของไอตัวจอตัวนี้ จะเห็นว่าเครื่องเกมที่ทำส่วนมากเป็น เอส ที เจ็ดเจ็ดแปดเก้า หมดเลย เพราะ driver ตัวนี้ผมเขียนเป็นไง <laughs> ก็เลยเออเอาตัวนี้ดีกว่านะ อ่ะ ก็มาโชว์ให้ดูว่า อันเนี้ย Final Form มันละ คงไม่มีอะไร มากกว่านี้แล้วล่ะ เพราะขี้เกียจทำละ ตอนแรกจะทำหน้า boot boot menu design มาแล้วสวยงาม แต่ว่าใส่ปุ๊บ ROM เกิน <laughs> ก็เลยเออช่างแม่งแล้วเอาเป็นเทคเอาอย่างนี้ก็แล้วกันนะ ก็เอามาให้ดูนะว่าเสร็จละ แล้วเดี๋ยวเฟิร์มแวร์อ่ะแจกก็แจก เดี๋ยวอัปโหลดลงไปเลย แล้วเดี๋ยวเขียนวิธีต่อคร่าวๆไว้ ใครสนใจใช้ อาร์ พี สองสามห้าศูนย์ เอาตัวนี้ไปต่อได้ แต่จะติดโลโก้ผมนิดนึงนะ อย่าเอาออกเลยนะ ให้รู้ว่า modify ไป โค้ดไม่แจกเนอะขี้เกียจ เพราะว่าหลังๆไม่ค่อยอยากอัพเข้า Git สาธารณะ ผมมี Git ส่วนตัวอยู่นะ ไม่ไม่คุ้นเคยกับการอัพของขึ้น GitHub เลย <laughs> แต่แต่คุ้นเคยกับการไปเช็คเอาท์ของคนอื่นมาแล้ว fork คนอื่น <laughs> แต่แต่ของตัวเองนี่คือเราทำงานบริษัทเนาะ ก็บริษัทเราจะมีของเราเอง เราจะไม่ไม่ไปใช้ของใครนะ โอเค งั้นสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้ามาดูว่าผมทำอะไรเนาะ แล้วตัวนี้ถ้าทำแบบ complete ทำกล่องตัวนี้เสร็จแล้ว ตอนนี้แจกเฟิร์มแวร์ไปก่อน แล้วเดี๋ยวผมค่อยมาอัปเดต แจกวิธีทำแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้นะ ไม่ยาก ตัวนี้ทำง่ายมากนะ เผื่อใครอยากได้เกมบอยเล็กๆ เอาไว้พกพาเล่น หรืออาจจะทำไซส์นี้ ให้มีสักขนาดนี้ เออ จริงๆไซส์นี้ดีเนี่ย สนุกดี น่าจะดีกว่า อ่ะ ออเดอร์ไอจอนี้ไปละ แล้วเดี๋ยวไงค่อยว่ากันนะ อ่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คราวหน้า ไปละครับ บ๊ายบาย